เราทุกคนรู้กฎพื้นฐานสำหรับการมีอายุยืนยาว นั่นคือการกินอิ่ม นอนหลับให้พอ ออกกำลังกายทุกวัน และหยุดเต้นซาลซ่ากับสิงโตที่สวนสัตว์ ใช่แล้วทุกอย่างเป็นที่รู้กันดีใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าผมบอกคุณว่ามีวิธีอื่นที่น่าสนใจกว่านั้นอีกมาก ในการยืดเวลาใช้ชีวิตให้นานขึ้น และใช่คำแนะนำแปลกๆที่เป็นที่ยอมรับเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากนักวิทยาศาสตร์ แพทย์ และแม่ เคล็ดลับเหล่านี้อาจไม่ทำให้คุณเป็นอมตะ แต่สามารถทำให้คุณอยู่ได้นาน พอที่จะได้เล่นกับหลานเหลนโหลนที่น่ารักของคุณ และในที่สุดคุณก็จะได้ค้นพบว่าสกุลเงินดิจิทัลทำงานอย่างไร มีคนบอกว่าคุณพูดมากเกินไปหรือเปล่า รู้อะไรไหม คุณได้เปรียบนะ ทำไมนะเหรอ เพราะวิทยาศาสตร์พบว่าคนที่พูดมากที่สุดดูเหมือนจะอยู่ได้นานที่สุด ตามที่จิตแพทย์ชาวสเปน ดร.หลุยส์ โรฮัส มาโกกล่าวนั้นจำนวนคำต่อวันที่เป็นดั่งเวทมนต์นี้คือ 15,000 คำ คนที่พูดได้แบบนี้มักมีอายุยืนยาวกว่าคนที่ไม่ได้ทำ แต่ทำไมล่ะ เหตุผลแรกก็คือคนที่ช่างพูดมีความเครียดน้อยกว่า ความเครียดนั้นส่งผลแย่ต่อทั้งสุขภาพจิตและร่างกายของคุณ การพูดจะช่วยคุณประมวลผลสิ่งที่รบกวนจิตใจได้ดีขึ้น คุณสามารถจัดการกับความกังวลของคุณ เอาชนะประสบการณ์แย่ๆของคุณ หรือค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาได้ คุณยังพัฒนาความเข้าใจต่อตัวเองได้ดีขึ้นด้วย สิ่งนี้ทำให้ง่ายต่อการควบคุมแรงกระตุ้น ที่เป็นอันตรายหรือไม่ดีต่อสุขภาพ เช่นการกินมากเกินไป และการเสี่ยงบางอย่างโดยไม่จำเป็น นี่คือเหตุผลที่การบำบัดด้วยการพูดคุย ที่คุณจ่ายเงินแพงมาก มาก และมากให้ใครสักคนนั่งฟังคุณนั้น มีประสิทธิภาพมาก ดังนั้นครั้งต่อไปที่มีใครบางคนบอกให้คุณหุบปาก ให้อธิบายอย่างสุภาพกับพวกเขาถึงอันตรายของการไม่พูด ก่อนที่จะทำให้พวกเขาเบื่อกับความฝันในการทำแซนด์วิชโบโลน่าของคุณ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่เกมตัวเลข การพูดซ้ำคำเดิม 15,000 ครั้งนั้นไม่นับนะ โรฮัสมาโกแนะนำว่าสิ่งที่คุณพูดคุยก็มีความสำคัญเช่นกัน การมองโลกในแง่ร้าย จะเพิ่มฮอร์โมนความเครียด อย่าทำอย่างนั้น ให้พูดอะไรที่มีความหวังและมองโลกในแง่ดี ยิ่งพูดในเชิงบวกมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกเครียดน้อยลงเท่านั้น ดังนั้นแทนที่คำว่าฉันโชคไม่ดีเอาซะเลย เป็นฉันทำได้นะ ลองดูสิ จริงๆนะ เราจะไม่พูดเรื่องอื่นจนกว่าผมจะได้ยินคุณพูด เอาเลย รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ ผมขอบอกเลยว่าคำแนะนำต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงจังเลยล่ะ คำพูดที่ว่าการหัวเราะเป็นยาที่ดีที่สุดนั้นเป็นเรื่องจริง โมเยคลินิกกล่าวว่าการหัวเราะมีประโยชน์ทั้งร่างกายและจิตใจ เราได้พูดเรื่องอันตรายของความเครียดไปแล้ว ดังนั้นเสียงหัวเราะช่วยลดฮอร์โมนความเครียดในร่างกายของคุณได้ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณมักจะรู้สึกมีความสุข และผ่อนคลายหลังจากค่ำคืนของการดูโชว์ฮาๆหรือซิทคอมเรื่องโปรดของคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณหัวเราะ คุณจะหายใจเร็วขึ้นและลึกขึ้น การทำแบบนี้จะเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดของคุณ ในขณะที่ปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดไปด้วย และแม้ว่าคุณจะไม่มีอารมณ์หัวเราะ คุณก็สามารถรับประโยชน์แบบเดียวกันได้ จากการแกล้งทำ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐจอร์เจียพบว่าเสียงหัวเราะจำลองมีผลคล้ายกับเสียงหัวเราะจริงๆ เฮ้ ลองไขปริศนานี้สิ รถชนกับเรือจะเป็นอะไร ไม่แน่ใจเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ไง ฮ่าฮ่าหาไม่ล่ะและนั่นแหละผมเพิ่งเพิ่มช่วงเวลาพิเศษให้กับชีวิตคุณด้วยความยินดีแต่มันไม่สามารถสนุกได้ทุกเรื่องเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติที่จะโกรธเคืองถ้าคุณอยากจะโกรธก็ตะโกนออกมาเพื่อปลดปล่อย The Hulk ในตัวคุณ อุ๊ปส์ขอโทษทีผลของการศึกษาจากเยอรมนีพบว่าคนที่แสดงความโกรธออกมาเฉลี่ยแล้วสามารถอยู่ได้นานกว่าคนที่ไม่แสดงความโกรธ2ปีแต่ถึงกระนั้นการระเบิดออกมาก็ไม่ใช่คำตอบ inner แบบฮักนะเหรอการปล่อยมันออกมาอาจทำให้หัวใจของคุณเสียหายอย่างร้ายแรงและคุณคงไม่อยากเสียเงินซื้อกางเกงขาดอยู่บ่อยๆหรอกคริสไอเคนกรรมการผู้จัดการเปิดเผยว่าหัวใจของคุณมีความเสี่ยงร้ายแรงในช่วง2ชั่วโมงหลังจากระเบิดอารมณ์โกรธออกมาเขาแนะนำบางสิ่งที่เรียกว่าความโกรธเชิงสร้างสรรค์ซึ่งหมายถึงการพูดคุยกับคนที่คุณรู้สึกหงุดหงิดเพื่อจัดการกับความรู้สึกของคุณในทำนองแก้ปัญหาพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่คล้ายกันในอนาคตมันต้องใช้การฝึกฝนและการควบคุมตนเองอย่างมากแต่เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับความพยายามแล้วถ้าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศบ้างล่ะเป็นไงการย้ายไปกรีซอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการผู้คนบนเกาะอิคาเรียมีอายุยืนยาวไม่ธรรมดาโดย1ใน 3ของประชากรมีอายุถึง90ปีแดนบิลเนอร์ซึ่งทำงานกับ National Geographic เพื่อศึกษาชาวเกาะได้พบว่าผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพดีขึ้นและมีโอกาสน้อยที่จะประสบปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่าคนทั่วไปในที่อื่น ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่มันอาจจะอยู่ในยีนก็ได้โอเคฉลาดมากนั่นเป็นความจริงแต่ตามข้อมูลของบิลเนอร์มีเพียง 20% ของช่วงชีวิตของบุคคลหนึ่งๆที่ถูกกำหนดโดย DNA ของพวกเขา 80% มาจากไลฟ์สไตล์ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้มากกว่าในอิคาเรียไลฟ์สไตล์นี้รวมถึงการดื่มชาสมุนไพรการรับประทานอาหารที่มีผักและผลไม้มากและกินน้ำมันมะกอกเยอะๆและแน่นอนว่าไม่มีใครเต้นกับสิงโตแน่ๆโอเคถ้าไม่สามารถย้ายไปอีกซีกโลกหนึ่งได้คุณอาจอยากลองย้ายไปอยู่ประเทศอื่นหรืออย่างน้อยก็อยู่ใกล้กับวูดแลนด์พาร์คงานศึกษาด้านสุขภาพของพยาบาลแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงที่อาศัยอยู่ใกล้กับธรรมชาติมากที่สุดมีโอกาสมีชีวิตยืนยาวขึ้น 12% เหตุผลที่ชัดเจนที่สุดสำหรับเรื่องนี้คืออะไรล่ะการอยู่ใกล้หรืออยู่ในธรรมชาติทำให้มลพิษน้อยลงอากาศจะดีกว่าเสียงรบกวนจะรุนแรงน้อยลงและเชื้อโรคจะส่งผลต่อร่างกายของคุณน้อยลง 30% ของประโยชน์ที่ได้รับจากการใกล้ชิดธรรมชาติคือผลดีต่อสุขภาพจิตของคุณอย่างไรก็ตามเมื่อคุณนึกถึงปัจจัยเรื่องหมีหิวโหยที่กำลังพุ่งเข้าหาคุณประโยชน์นั้นก็จะลดลงเหลือศูนย์วิ่งจะไม่ย้ายหรือไม่อยากอยู่กับธรรมชาติแล้วเหรอปีเตอร์เจมส์หนึ่งในนักวิจัยของโปรเจกต์นี้ชี้ให้เห็นว่าผู้ที่ยังคงอยู่ในใจกลางเมืองแต่พบวิธีที่จะรักษาการใกล้กับธรรมชาติเอาไว้บ้างก็สามารถรับประโยชน์ดังกล่าวได้เช่นกันสิ่งนี้รวมถึงการเพิ่มต้นไม้ในห้องหรือปลูกต้นไม้ในสวนหลังบ้านคุณกำลังคิดว่าผมหาวิธียืดอายุของคุณแต่กลับไม่พูดถึงการออกกำลังกายใช่ไหมแต่นี่คือสิ่งที่คุณอาจไม่รู้กีฬาที่คุณสามารถทำได้ในเวลาว่างกีฬาที่ส่งผลต่ออายุขัยของคุณมากที่สุดคือลั่นกลองให้หน่อยกีฬาที่ต้องใช้แร็กเก็ต ใช่แล้วเทนนิสสควอชและแบดมินตันเป็นมาตรฐานระดับทองคำสำหรับรักษาความฟิตของคุณ กิจกรรมเหล่านี้ต้องการการโฟกัสและการประสานงาน ซึ่งทำให้สมองของคุณมีส่วนร่วมด้วย คุณใช้ทั้งแขนและขา ดังนั้นคุณจึงออกกำลังกล้ามเนื้อหลายกลุ่มพร้อมกัน และหวังว่าคุณจะสนุกนะ แถมมันยังช่วยลดฮอร์โมนความเครียดที่น่ารำคาญเหล่านั้นได้ด้วย นอกจากนี้ใครๆก็สามารถซื้อชุดเทนนิสได้ เอาเลยสาวน้อย วารสารเกี่ยวกับเวชศาสตร์การกีฬาของอังกฤษได้ตรวจสอบพฤติกรรมการออกกำลังกายของผู้มีส่วนร่วม 80,000 คน เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ผู้เล่นกีฬาที่ใช้แร็กเก็ตมีแนวโน้มที่จะมีอายุยืนยาวขึ้นถึง 47% ซึ่งนั่นดีกว่านักว่ายน้ำที่มีโอกาสสูงขึ้นเพียง 28% เท่านั้น และดีกว่านักวิ่งมาก ซึ่งมีอัตราการเสียชีวิตเท่ากับคนที่ไม่ออกกำลังกาย โดยเพิ่มอาการบาดเจ็บบริเวณหน้าแข้งเข้าไปด้วย โอ้ยผลการศึกษาจากเดนมาร์กพบว่าการเล่นเทนนิสอาจส่งผลให้อายุยืนยาวขึ้นถึง 10 ปี เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ในการศึกษานี้แบดมินตันทำให้อายุยืนขึ้นเพียง 6 ปี แต่ทุกคนรู้ดีว่าเบอร์ดี้อันตรายแค่ไหนใช่ไหมล่ะ นักวิจัยคิดว่าผลประโยชน์ไม่ได้มาจากการออกกำลังกายเท่านั้น เทนนิสเป็นเกมสังคม ซึ่งหมายความว่าคุณจะได้พูดคุย หัวเราะ และระบายกับเพื่อนและเพื่อนร่วมงาน ทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไปแล้ว ว่ามันช่วยคุณมีอายุยืนยาวขึ้นได้ ถึงตอนนี้คุณคงรู้ pattern ของคำแนะนำที่ผมมอบให้แล้วใช่ไหม นั่นแหละไม่มีการเต้นกับสิงโตนะ เดี๋ยวก็ไม่เชิงหรอก โอ้ใช่แล้ว สิ่งหนึ่งที่เรากล่าวมานั้น มีสิ่งที่เหมือนกันคือวิธีทั้งหมดนั้นช่วยลดความเครียดได้ นอกจากประโยชน์ทางร่างกายบางประการแล้ว การลดฮอร์โมนความเครียดอาจเป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตให้ดีที่สุด และยาวนานที่สุดของคุณอย่างแท้จริง ดังนั้นพูดให้มากขึ้น หัวเราะให้มากขึ้น และหลีกเลี่ยงสิงโตพวกนั้นด้วย เคล็ดลับในการใช้ชีวิตให้ยืนยาวขึ้นของคุณคืออะไร คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างหน่อยสิ และหากคุณพบว่าเคล็ดลับเหล่านี้มีประโยชน์ กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อให้ชีวิตของคุณสดใสขึ้นด้วยวิดีโอของเรา